กับเลขที่อาจารย์ให้ ถ้าอาจารย์บอกว่างวดนี้หวยมาแปดล่างแล้วสี่บนน่ะออกทั้งบนทั้งล่างแถวนี้เนี่ย
งั้นก็วิ่งบน
จะ ไม่มีที่จะอยู่หรอกอาจารย์ว่า
วิ่งบน
บ้าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณกัน
สวัสดีหลายที
เอ้า
เน้น
มื้อเช้าหน้าเศร้าๆมากงวดสายๆมากคือหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเหรอ
ก็เมื่อเช้านี้ก็บ่สบาย
ครับ
บ่ม่วนตอนนี้ก็บ่ม่วนอยู่ ต้องอาจารย์บ่ม่วนมาสองมื้อแล้วเมื่อวานก็บ่ม่วนมื้อนี้ก็บ่ม่วน
รับงานหนักโพดบ่จ๊ะ
รับงานหนักแล้วก็
อืม
เมื่อเช้านี้ก็ไปกิจนิมนต์เพราะว่ารับปากเขาไว้ อืม
อ๋อ
รับปากเขาไว้เขาก็ไปตามที่เจ้าของเว้าไว้เนาะ
ครับ
ทีนี้ก็
ความฝันนะครับอาจารย์โค้งสุดท้ายแล้วครับ
อ่ามัน
ความฝันจังไดนะครับ
ความฝันเนาะเว้าเรื่องความฝันเนาะเมื่อคืนตอนตีห้าอาจารย์ฝันว่าได้จับขี้
ครับ อืม
เห็นขี้อีกล่ะ
อืม
อืมได้จับขี้เห็นขี้
ครับ
เหมือนกับว่าขี้บ่แม่นขี้เจ้าของเดะขี้ผู้อื่น
ครับ
จักขี้ไผดอก อืมได้จับขี้เห็นขี้ก็คือว่างวดที่ถ้าแม่นว่าฝันเห็นขี้หรือว่าฝันเห็นศพหรือหยังน่ะงวดนั้นน่ะสิได้เงิน
ครับ
หวยสิมา แล้วงวดนี้ก็นิมิตดีอีกอีกเดะนี่งวดนี้
ครับ
แล้วก็ฝันว่ามีคนมาบอกเลข
ครับ
เพิ่นมาบอกเลขเพิ่นว่าโตคือบ่ซื้อสามโตเลขเลยเลขเพิ่นว่า
อืม
เลขตัวให้น่ะมันถูกแล้วเดะนั่นเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่ามันจักบ่รู้ว่ามันเป็นความฝันน่ะ อาจารย์ก็ว่า เลขมันให้เขาแต่มันให้1808มันถูกแล้วเดะนั่นโตคือบ่เพิ่มไปให้เขาอีกอันหนึ่งเลขสามโตได้เงินหลายๆก็เลยว่า เลขตัวใดเพิ่นว่า608กับ618
อืม
อันเจ้าของก็ไปวันหนึ่งตอนแต่เช้าเนาะไปก็ไปจุดธูปเลขธูปออกมา608คือกัน
เนี่ย
ตรงเป๊ะเลย
ครับ
มื้อเช้านี่ตรงเป๊ะเลยไม่ไม่บ่มีแบบว่าบ่ตรงเลย608อืมเพิ่นก็ว่าให้ซื้อเอาเด้อ608 618
ไอ้คนมาคนมาบอกนี่อ่าพ่อพ่อรู้จักบ่ครับว่าเป็นไผ
บ่รู้
เด็กน้อยหรือผู้เฒ่าจ้ะ
เป็นผู้หญิง
กลางคนบ่
กลางคนน่ะเป็นผู้หญิงแต่มันไม่ช่วยจำไม่ได้
ผู้หญิง
เพราะว่ามันตื่นขึ้นมา มันตื่นขึ้นมามันก็จำบ่ได้ มันจำได้แค่ว่าเราไปเจอว่าผู้หญิงคนหนึ่งแต่บ่เฒ่าแรงเพิ่นบอกว่าบอกเลขก็ถูกแล้วเพิ่นว่า แต่ว่าคือบ่ให้สามตัวไปเลยเพิ่นว่าสิได้เงินหลายเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นก็เลยว่าให้618 608นี่แต่เลขก็บ่หนีไปไสเดะมันก็คือเก่า
หกหนึ่งแปดหกศูนย์แปด
อ่า เลขมันบ่หนีไปไสก็ชุดที่อาจารย์ให้ไปนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าเราเพิ่มเลขหกอันนี้เป็นชุดเต็ม
สุดเต็มชุดเต็ม
ชุดเต็ม
จุดที่ให้ตั้งแต่พุ่นเนาะอาจารย์
ครับ
แม่นชุดที่ให้แต่ผู้ก็ยังคือเก่าสี่
เนาะ
ที่แรก
สองอ่าถ้าผู้ใดซื้อแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็ดีใจนำ
ครับ
อืม
อืม
คืออาจจะมีการลุ้นเลข ว่ามันจะมาไหมพรุ่งนี้เป็นฝากเป็นแนวทางอาจารย์ก็บอกว่าได้ดอกว่ามันสิมาหรือบ่มาเนาะ
ครับครับ
เป็นเพียงเพียงแนวทาง
มักชอบจะคอยนำไปวิเคราะห์พิจารณาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นมักก็เอาไปพิจารณามักตัวใดก็เอาไปเฮ็ดเอา
ครับ ครับ
มักตัวใดก็ไปเรียนเอา เป็นพิจารณาเอา
ครับอาจารย์ก็เป็นเพียงแนวทางให้แค่นั้น
เป็นเพียงแนวทางให้ส่ำนั้น เพราะว่าอาจารย์ก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใด
ครับ ครับผม
ก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ
ครับ
ให้เป็นแนวทาง
มักจังตามเนาะอาจารย์เนาะถามว่ามักกับ
มักจั่งตาม
ขาม
ที่นี่ที่อาจารย์ให้นะครับเนาะแปดหนึ่งแปดศูนย์ที่นี่ผู้เฒ่าผู้หญิงมาเข้าฝัน คือว่าให้สามตัวเพิ่นแบบนี้แม่นบ่ครับ
อืม แม่นเพิ่นว่าให้เพิ่มสามตัวเลยเพิ่นว่า
ก็เลยเอาหก
หกก็อยู่ทางหน้าแม่น
ก็เลยเอาหกใส่
แต่มันสิเป็นหกหนึ่งแปดหกศูนย์แปด
อ๋อหกหนึ่งแปดหกศูนย์แปดที่นี่ก็จะเป็น
แต่ก็ซื้อมันก็ต้อง
สามตัวตัวเนาะครับสามตัวบนครับ
แม่นทีนี้ก็สิเป็นสามตัวหกหนึ่งแปดหกศูนย์แปด
นี่
เป็นสามโตว
หกหนึ่งแปดหกศูนย์แปด
อันนี้คือเลขฝันนิมิตโค้งสุดท้ายวันนี้เนาะจ้ะ
เลขฝันโค้งสุดท้าย
อืม
สองตัวละครับ อาจารย์อาจารย์เน้นไปที่ตัวใดครับสองตัวล่าง
สองตัว
ครับ
สองตัวเนาะอาจารย์เน้นไปที่แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดศูนย์ศูนย์แปด
อันนี้คือ
แปดหนึ่งกับแปดศูนย์
เป็นหนึ่งกับแปดศูนย์บนล่างนะบอกครับอาจารย์
อืม บนล่าง
ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ
ยังอยู่
สอง
ไปบนไปล่าง
เหมือนเดิมแต่เน้นไปที่ล่าง
สองตัว
สี่สองศูนย์สี่นี่ข้างบนนะครับอาจารย์เนาะ
ข้างบนแม่นข้างบน
อืม
บนสี่ล่างแปดอะ
บนสีล่างแปด
เป็นสี่ล่างแปด
บนสี่ล่างแปด
บนสี่ล่างแปด
ที่อาจารย์พูดตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนาะบนสีล่างแปด
เว้าแต่แรกๆเลยว่าบนสี่ล่างแปด
ครับ
โอเค
เน้นเน้นหลักนะครับ
งวดนี้บ่เน้น
ไม่เน้นหลักเนาะ
อืมบ่เน้น
มาได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบเนาะครับเนาะ
แม่นมาได้ทั้งหน่วยและสิบก็บ่ค่อยม่วนปานใดตั้งแต่เมื่อวานแล้วเป็นไข้ยังเจ็บคอเดี๋ยวมื้อนี้สิไปฉีดยาต่อช่วงสี่โมงแลง
ครับ
อ่าช่วงสี่โมงแลงก็สิไปฉีดยาต่อสี่สี่โมงเย็นก็รอหมุนเตรียมรอหมุนเลย เพราะว่าอาจารย์ต้องไปฉีดยา
อื่นเพิ่มพลังไม่ถ่ายนี่อาจารย์ครับรุ่นรุ่น
ดูเลข
รุ่นเลขมันจะช็อกอีกเนาะอาจารย์จังหวัดว่านี้ช็อกอีกเลย
เดี๋ยวมื้ออื่นรุ่นเลขซอกอีกเลย
มันยากเลยเนาะอาจารย์นะ
อาจารย์ว่าอาจารย์เอาไป
อ้อแซมช็อกเข้าโรงพยาบาลรุ่นหมดเลย
ลุ้น อาจารย์ว่าไปรอลุ้นเลขอยู่โรงพยาบาลกัน
อ่ารุ่นเลข
ไปฉีดก่อนเนาะไปฉีดยาก่อน
เออ
ไปฉีดยาก่อน
ครับ
มันก็บ่ได้ขนาดนั้นดอกว่าเนาะ
ตาม
ครับ
จ้า
ผู้ใดเพิ่นบ่เคยมีเดะผู้ใดว่ารุ่นเลขซอกตาย
อืม
แม่นบ่
มีแต่รุ่นมวยบ่อาจารย์
ครับ
แม่น
มีแต่รุ่นมวยเนาะ
เบอร์
ครับ
แต่ถือว่าอาจารย์ฟันดีมากงวดนี้นะครับ
ฝันดีก็คือฝันเห็นขี้ฝันได้จับขี้ขี้คนอื่นอ่าแล้วก็มันก็มีพ่ออาจารย์ก็ฝันว่ามีคนมาขี่รถมาชนบ้านหลังนี้พังหมด
อืม
อื
โอ้เอาแล้ว
บ้านเลขที่ฝันแกฝันเมื่อคืนเนี่ย
ครับ
มีคนขับรถมาชนนะเลขที่หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สองอีกโอ้
โอ้สี่สองอีกแล้ว
หนึ่งสี่สอง
สี่สองอีกแล้ว
ก็สี่สอง
สี่ล่างแปด
บนวิ่งสี่ล่างวิ่งแปด
คงได้เปลี่ยนแผนใหม่ที่ว่าเพราะว่าคนอาจจะเยอะ เพราะว่ามัน <coughs> เพราะว่าเราก็ให้มันเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะอืม เข้ามาหลายงวดแล้วเราก็ต้องเตรียมรับมือ ถ้างวดนี้หวยออกสี่สองแต่อาการอาจารย์ก็แอบชอบนะ อาจารย์ก็พูดไว้ว่าบ้านเลขที่จะอ่านงวดนี้หนึ่งสี่สองหนึ่งสองสี่แล้วก็ต้องกลับด้วยนะ ต้องกลับนะ ซื้อเลขนี่ต้องกลับนะ
สี่สองสองสี่
ไม่กลับตับแตกนะบอกไว้ก่อน
ไม่กลับตับแตก
อืมต้องกลับด้วยซื้อเลขจะประมาท
ฝันว่า ฝันว่ามีคนขับรถชนบ้าน พ่อของอาจารย์พ่อของอาจารย์
พ่อของอาจารย์ฝันว่ามีวัยรุ่นเข้ามาในบ้านท่านก็โมโหว่ามันเข้ามาทำไมวัยรุ่นนี่มาเต็มบ้านเลย แล้วก็ขี่รถชนบ้านอีกข้างหน้ากระจกแตกหมด ท่านก็โมโห ทีนี้บ้านเลขที่นี่ก็หนึ่งสี่สองอ่า แล้วตรงกับอาจารย์ฝันเมื่อคืนอาจารย์ก็ฝันว่าได้จับขี้
ค่ะ
ถ้าฝันแบบนี้ สงสัยได้โชคใหญ่แน่นอน
ถ้าฝันนี้ได้โชคใหญ่แน่นอน เพราะตัวเองก็ซื้อศูนย์แปดซื้อแปดหนึ่งไว้อยู่งวดนี้ไม่แบ่ง
ถ้าฝันตามตีทำนายความฝันนี่ มันน่าจะเป็นสี่สองนะอาจารย์ฝันได้จับขี้
ใช่สี่สอง
ครับ
สี่สอง
สี่สองสองสี่เนาะ
อืม
แล้วก็ไอ้เลขที่อาจารย์ปล่อยวันนี้หกหกศูนย์แปดหกหนึ่งแปดตัดหกหนึ่งไว้ด้วยนะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันอยู่ในความฝันว่าฝันเห็นขี้อะไร
อืม
ครับ
ก็แล้วแต่คนมีโชคก็จะไปเล่นเอาเนาะไปตัดเอาเองเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
จัดการกันเอาเอง
ครับ
แต่อาจารย์ก็ให้เน้นไปแล้วสี่ตัวก็คือศูนย์สี่สี่สองแล้วก็ศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งแปด
ครับผม
แล้วก็เลขชอบมากที่สุดก็คือศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งแปดแล้วก็สี่สองนี่คือชอบมาก
สามหางแค่นั้นเอง
ครับ
อืม
อยาก
พวก
อยากรวยอยากปลดหนี้
อาจารย์ก็ให้แค่สี่หางเองงวดนี้ไม่ได้ให้เยอะเนาะ
ก็เอาหกใส่แค่นั้นเอง
อยากรวยก็เอาหกใส่เป็นหลักร้อยแค่นั้นเองหกหนึ่งแปดหกศูนย์แปดเพิ่มไป
อืมแค่นั้น
ครับ
เพราะอาจารย์ก็ไม่ได้เล่นให้เล่นเยอะอะไรเราก็ไม่ได้ให้หลายหางอะไรให้แค่นี้เอง
ให้เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
ให้เป็นแนวทาง ใครชอบก็ซื้อเอาใครไม่ชอบก็ผ่าน ไม่ต้องมาพูดเสียเวลา
ครับ
ครับ
อืม
ชอบประจัดขัดก็พาน
ครับ
ถ้าชอบก็จัดจัดก็ผ่านแค่นั้นแหละ
อีกไม่กี่ชั่วโมงเนาะอาจารย์
ช่วงนี้รอลุ้น
รัฐบาลก็จะประกาศผลรางวัลแล้ว
บางคนไม่ชอบก็มาพูดเราอย่างนั้นอย่างนี้หาว่าเราอวดอุตริมั่งอะไรมั่ง
ครับธรรมดาครับ
ครับ
ก็แล้วแต่ธรรมดาโลกเรา
อาจารย์ครับมีขาวมีดำ
อืม
อืม
ที่ไหนก็มีจานแต่ว่าคน
เนาะอาจารย์บางคนชอบบางคนก็ไม่ชอบ
อืม
ครับ
เป็นปกตินะครับ ของคนคนคน
ใครชอบก็จัด
อาจารย์
ใครไม่ชอบก็ผ่านได้
ของคนคนคน
มนุษย์ขี้เหม็น
เออ ถ้าคนคนคนมากก็เละใช่ไหมอาจารย์
ใช่
เออนั่นแหละเป็นปกติธรรมดาของคน
ครับเอายังไงก็
อาจารย์ฝากลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศอาจารย์มีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ฝากว่าเล่นหวยได้ แต่ต้องเล่นให้มีสติ
ครับ
เล่นได้ แต่อย่าไปหลง ก็ให้เล่นอย่างมีสติ มีสติและมีสตังค์ด้วย ถ้าไม่มีสตังค์เราอย่าไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่น เราต้องเล่นอย่างมีสตินะ ที่สำคัญหวยต้องเล่นอย่างมีสติที่สำคัญเลยเพราะว่ามันเก้าสิบเก้าประตู
ให้เรา
มันไม่รู้หรอกว่ามันจะออกประตูไหน อืม ก็ต้องเล่นให้มีสติ อย่าคิดแต่อยากได้ เราต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่าสิ่งที่เราเล่นอยู่นั้นมันคือความเสี่ยงดวงทั้งนั้น เราต้องมีสติในการเล่น ก็ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดี ให้ขอให้ลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกคนร่ำรวยเงินทอง แล้วก็สมปรารถนาคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้ถูกหวยทั้งประเทศในวันพรุ่งนี้ ก็ขอให้มาดังที่เราปรารถนาไว้ ก็ขออย่าให้มีการผิดพลาดประการใด
ส
ถ้า
สาธุสาธุ
าธุสาธุสาธุ
อาจารย์ครับผมขอบคุณครับ
สาธุ อาจารย์ครับผม